GT Mania สวัสดีครับ ผมอาสรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ GT Mania ครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมที่หลงไหลในเรื่องของยานยนต์ เข้าไปเจาะลึกเรื่องราวของยนตรกรรมในทุกแง่ทุกมุมครับ จี ที Focus สนับสนุนโดย Hops A Culture to Discover Brewery Think Wisely Offer Quality เมื่อพูดถึงบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ซึ่งมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันทั่วโลก ในฐานะเป็นผู้ผลิตรถยนต์เยอรมัน อันทรงคุณภาพและเชื่อถือได้ในความประณีตพิถีพิถัน นั่นก็คือ BMW ครับ และสัญลักษณ์ของ BMW ที่เราเห็นเห็นกันอยู่นั้นมีลักษณะเป็นวงแหวนสีดำพร้อมด้วยตัวอักษร BMW สีขาว ล้อมรอบพื้นที่วงกลมซึ่งแบ่งออกเป็น สี่ ส่วน เป็นสีขาว สอง ส่วน และเป็นสีฟ้า สอง ส่วน คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าคืออะไร และที่มาของสัญลักษณ์ดังกล่าวนั้นก็คือลักษณะการหมุนของใบพัดเครื่องบินนั่นเอง เนื่องจากก่อนที่จะมาเป็นบริษัทผู้ผลิตรถยนต์และจักรยานยนต์นั้น BMW นั้นเคยเป็นผู้ผลิตเครื่องบินมาก่อนครับ ส่วนสีฟ้าและสีขาวที่ใช้ก็เป็นสีประจำแคว้นบาวาเรีย อันเป็นที่ตั้งของบริษัทนั่นเองครับ และ BMW ที่เราจะนำมาให้ชมกันในวันนี้มีถึง สอง รุ่น สอง สไตล์ด้วยกันครับ เริ่มกันที่รุ่นนี้ก่อนเลยครับ BMW หกสี่ศูนย์ d เราไปทำความรู้จักรุ่นนี้กันก่อนเลยครับ
Just breathe. Just believe. Just breathe. Just believe.
BMW หกสี่ศูนย์ d Coupe มันเป็นยนตรกรรมที่ตอบสนองผู้บริหารหนุ่มไฟแรง ที่ต้องการนั่งอย่างสง่างามอยู่ที่ตำแหน่งเบาะคนขับเท่านั้น โดยไม่ต้องพึ่งพนักงานขับรถ และตนเองก็ได้นั่งแต่เหยียดขา อ่านหนังสือพิมพ์อยู่ที่เบาะด้านหลังเพียงอย่างเดียว เพราะเจ้า BMW หกสี่ศูนย์ d Coupe นั้นเป็นรถในสไตล์ Luxury Coupe สอง ประตูสุดหรู รถรุ่นนี้ทางค่าย BMW ต้องการหมายมั่นปั้นมือให้เป็นคู่ต่อกรกับ Mercedes-Benz ซี แอล เอส ซึ่งชนิดที่เรียกได้ว่าฝีมือมวยของทั้งสองคันนี้กินกันไม่ลงเลยทีเดียว แต่กระนั้นทางค่าย BMW จึงได้เพิ่มโอกาสในการเป็นทางเลือก เพื่อหวังน็อกคู่แข่งพร้อมกับสร้างแรงดึงดูดความสนใจให้กับซีรีส์ หก โดยมันมีทั้งรุ่น Grand Coupe สี่ ประตู และรุ่น Coupe สอง ประตูที่ทาง GT Mania ได้นำมาเสนอในวันนี้ครับ สำหรับ BMW ก็ไม่ทำให้คนที่ชื่นชอบผิดหวังในเรื่องของ Interior ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ รูปลักษณ์ แล้วก็เส้นสายภายในของรถคันนี้นะครับ ดูเรียบหรูโก้ แล้วก็ เป็น Minimalist แต่ว่าก็ทำให้เรารู้สึกได้ถึงความ สปอร์ต ผมชอบที่สุดคือพวงมาลัยคันนี้นะครับ รู้สึกกระชับมือนะฮะ แล้วก็ มันให้ความเป็นสปอร์ต รูปโฉมภายนอกของ BMW หกสี่ศูนย์ d Coupe ภายใต้โลโก้ใบพัดฟ้าขาวบนฝากระโปรงหน้า ยังคงเสน่ห์ของกระจังหน้าแบบไตคู่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของค่ายนี้ แต่โคมไฟดวงหน้าวงแหวนโปรเจคเตอร์มีการปรับเปลี่ยนทรงตามกาลสมัย ส่วนตัวกันชนหน้ามีความเป็นสปอร์ตเพราะอาจได้หยิบยืมเส้นสายช่องเว้าต่างๆของรุ่น M มาใช้บ้างเหมือนกัน ส่วนด้านข้างและด้านหลังถูกออกแบบให้ดูตัวถังที่มีความเตี้ยและแบนกว้าง บั้นท้ายลาดลงตามสไตล์คูเป้โฉมใหม่ โดยรวมแล้วถ้านำ BMW หกสี่ศูนย์ d Coupe ให้มาเดินอวดฉายยนต์โฉมบนแคทวอล์กมันก็เปรียบเสมือนนายแบบและนางแบบที่น่าพิสมัยครับ สำหรับคันนี้สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ แอล อี ดี ที่มันสะท้อนอยู่ตรงหน้ากระจกแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือเราสามารถเห็น speed โดยไม่ต้องมามองตรงที่มาตรวัด ตรงคอนโซลตรงนี้ได้เลย เห็นหน้าตาแบบนี้อย่าดูถูกกันเลยนะครับ ช่วงหน้ามาดูว่าขุมพลังที่ใช้จะเร็วและแรงสักแค่ไหนสักครู่ เดี๋ยวกลับมาพบกันใน GT Mania ครับ
สำหรับโหมดสปอร์ตที่เราได้ลองกันเมื่อกี้นะครับ รู้สึกว่าให้การตอบสนองที่ดุดันมากขึ้นจากโหมด Comfort เมื่อกี้ พอสมควรไม่ว่าจะเป็นระบบ Suspension หรือพละกำลังที่เขาให้มาดีทีเดียวครับ
ในด้านเครื่องยนต์ เพลทโลโก้ หกสี่ศูนย์ d แปะอยู่ด้านท้าย เป็นที่แน่นอนว่ารถรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ แต่ขุมพลังดีเซลนี้มันมีความพิเศษอย่างเหนือชั้น โดยเฉพาะความจุ สามพัน ซีซี Twin Turbo แต่สามารถสร้างพละกำลังได้ถึง สามร้อยสิบสาม แรงม้า ความเร็ว top speed ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ